เขาคนนี้ให้คุณเป็นตัวจริงหรือเป็นตัวเลือกของเขานะคะ เอาวันนี้นะคะ ใครนะคะผ่านมาเจอคลิปแม่นะคะ แล้วอยู่ในสถานการณ์ที่แบบเอองงๆว่าหนูเป็นตัวจริงหรือตัวเลือกกันแน่คะอ่ะนี่คือคลิปเธอนะคะ มีโอกาสตรงแค่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ส่งใครมีวันเกิดดังต่อไปนี้นับตามโหราศาสตร์ตะวันตกนะคะ ต้องตรงทั้งวันที่และราศีเธอถึงจะตรง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ส่วนคนอื่นนะคะ ตรงแค่ ยี่สิบ พอนะ มิถุนตุลกุมลงท้ายด้วยเลขสี่เลขสองค่ะ คนเกิดอยู่ในพฤษภนะคะ กันมังกรนะ คนเกิดวันท้ายด้วยเลขสี่ค่ะ คนเกิดมิถุนนะคะ คนเกิดวันพฤหัสนะจ๊ะ หากใช่นะคะ ไปต่อกับแม่วิทวิทได้เลยนะ ส่วนใครจะดูดวงส่วนตัวกดที่หน้าแม่ ลิงก์ที่สองใต้โปรไฟล์ที่เป็นรูปตัว เอ็ม เธอ เธอจะสามารถจองได้มีทั้งโหราศาสตร์นะคะ แล้วก็ไพ่ยิปซีเธอ โหราศาสตร์ตอบไทม์ไลน์นะคะ ไทม์ไลน์แปลว่าอะไรแม่ แปลว่า อ่ะ อย่างนี้แล้วกันยกตัวอย่างนะคะ หนูจะได้วีซ่าไหม งานของหนูจะได้เมื่อไหร่ เขาคนนี้นะคะจะ กลับมาเมื่อไหร่ มีคำว่าเมื่อไหร่นะเธอ อันนี้แหละนะจ๊ะ เธอจะสามารถดูดวงแบบโหราศาสตร์ได้นะคะ ส่วนใครที่แบบแม่หนูอยากถามเรื่องความรู้สึก ความรู้สึกเนี่ยเอาไพ่ยิปซีเลย เช่นเขารู้สึกยังไงกับเรา คิดถึงเราไหมนะคะ หรือเขารู้สึกไงกับอีกคนนะคะ นี่คือไพ่ยิปซีจ้ะ นะจ๊ะ อ่ะ มาดูกันนะคะ ว่าคุณเนี่ยเป็นตัวจริงหรือว่าเป็นตัวเลือกเนาะ ได้อะไร หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก อู้ ได้หกไม้นะคะ ได้ Two of Swords ค่ะ ได้สี่ไม้นะจ๊ะ ได้ The World นะจ๊ะ ได้ Page of Pentacles เธอ ฉันจะบอกให้ว่าตอนนี้เธอเป็นตัวจริงแล้ว เป็นตัวจริงแบบ เป็นตัวจริงเลยนะ เพราะว่าไพ่หกไม้นะคะ มันหมายถึงความมั่นคง เอาชนะใจนะคะ เขาคิดว่าเธอเอาชนะใจเขาได้แบบเบ็ดเสร็จแล้ว ก่อนหน้านี้นะคะ อาจจะมีการลังเลบ้างนะคะ เพราะว่าสองดาบมันขึ้นมาไหนขอดูซิว่าเขาลังเลเรากับใครเอ่ย ไหนดูซิ The Moon นะจ๊ะ อืม แม่คิดว่า โอเค ถามว่าเขาลังเลเธอกับใครอะนะ ฉันว่าเหมือนตัวเธอมีอะไรดีมากกว่าเขาค่อนข้างที่จะเยอะนะคะ หรือว่าแบบสถานะทางสังคมที่ซึ่ง ซึ่งแตกต่างกัน ซึ่งเธอดูดีกว่าเขา อาจจะเป็นคนที่เรียนเก่งมากกว่าเขา หน้าตาดีมากกว่าเขา เป็นคนที่ popular หรืออาจจะรวยกว่าเขา หรือว่ารวมๆทั้งหมดเลยดีกว่าเขาทุกด้านเนาะ เขาก็มีความลังเลใจนะคะ อาจจะแบบแอบวอกแวกไปหาแบบ เออ บุคคลที่ อ่า ยังไง อายุน้อยนะคะ หรือว่า position น้อยกว่าเขา หรือว่าแบบมีอะไรที่น้อยกว่าเขา เหมือนแบบโปรไฟล์ โปรไฟล์น้อยกว่าเขาอะ อ่ะ เขาเคยแอบแวบไปหานะคะ เลยเกิดอาการลังเลเนาะ แต่ท้ายที่สุดนะ เขาก็มีความรู้สึกว่า เฮ้ย เขาจะ เขาจะแบบแอบแวบไปหาทำไมอะ เท เทคนนั้นไปนะคะ เขาก็เลยเทคนนั้นไป แล้วก็แบบเลือกคุณ ตอนนี้เป็นตัวจริงแล้วนะ แล้วก็ในใจของเขานะคะ คิดถึงการที่แบบ เออ อยากจะแบบ อยากจะสานสัมพันธ์แบบจริงจังอะเธอ แบบคบกันแบบในรูปแบบแฟนได้เลย หรือว่าถ้าเป็นคนคุยเขาจะเปิดตัวเธอนะจ๊ะ หรือว่าถ้าเป็นแฟนแล้วเปิดตัวแน่ๆ มีโอกาสแต่งงานนะ มีความมั่นคงเธอเป็นตัวจริงเลยค่ะนะ แล้วก็คือตอนนี้สถานะมันค่อนข้างที่จะดีแล้วอะ เขาอยากจะอยู่กับเธอเป็นนานๆนะ เธอเป็นเหมือนโลกทั้งใบของเขานะคะ แล้วสุดท้ายอะถึงเขาจะเป็นคนที่พูดไม่เก่งนะคะ แต่เขาจะอาศัยการแสดงออกนะคะ โดยเฉพาะการแสดงออกในการแบบเหมือนให้ของขวัญแบบของขวัญที่มีค่าเธอที่มันมีมูลค่าแบบเป็นเงินอะไรแบบเนี้ย หรือแม้กระทั่งแบบเออมาเลี้ยงดูปูเสื่อเธอนะจ๊ะ เห็นเธอเป็นตัวจริงจ้ะ อ่ะไหนดูซิว่า แล้วตอนนี้เขาหยุดอยู่กับที่เธอแบบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วยัง แบบเคลียร์คนอื่นออกไปหมดแล้วหรือยังนะคะ อ่ะ ส่วนใครนะคะ อยากจะเรียนอ่านไพ่กับแม่วิทวิทนะคะ สามารถที่จะเรียนได้เธอมีแบบสดกับแบบแห้งเธอแบบสดฉันแถมไพ่ยิปซีไปแถมการตลาดปั้นช่องไป แล้วก็ใครที่รอคอยนะคะ โหราศาสตร์ยูเรเนียนจองไม่ได้สักทีนะคะ จองแล้วแบบเออนานอะไรแบบเนี้ย ฉันบอกเลยว่าแบบสดเนี่ยฉันแถมนะคะ โหราศาสตร์ยูเรเนียนเอาไว้แบบเออแม่ดูดวงให้นะคะสำหรับโหราศาสตร์ที่จึ้งที่สุดที่ฉันเคยแบบดูมาคือยูเรเนียนเธอนะอ่ะแถมไปในคอร์สค่ะ ส่วนใครที่แบบแม่หนูไม่เอาของแถมค่ะ หนูอยากเรียนล้วนๆ เรียนล้วนๆไปเอาแบบแห้งเธอราคาถูกกว่านะคะ อยู่ที่สองใบเทานะจ๊ะ แล้วก็มีโปรดาวย้าย สิบหก ใบแดงด้วย กดที่หน้าแม่ลิงก์ที่สองใต้โปรไฟล์ที่เป็นรูปตัว เอ็ม ค่ะ ไหนดูซิยังมีคนอื่นในความสัมพันธ์ไหม King of Wands นะคะ คนนี้ทำงานเก่งนะ Justice นะคะ อ่า Eight of Pentacles นะคะ The Wheel of Fortune นะจ๊ะ แล้วก็ The Lovers อ่ะขอขยาย The Lovers หน่อยนะจ๊ะ อ่ะโอเค อ่ะโอเคค่ะ ถามว่ามีคนอื่นในความสัมพันธ์ไหม ฉันคิดว่าเขาตัดออกให้เธอหมดแล้วแหละเนาะ แล้วก็อยากจะบอกว่าถ้าเธอไม่มีเขาก็ไม่มีค่ะ เขาเป็นคนที่ขยันทำงาน เป็นคนที่มีเสน่ห์พอตัว มีคนมาชอบเขาเยอะแหละ แต่ว่าเขาก็ไม่ได้เล่นด้วยอะเนาะ อืม จริงๆก็ไม่ได้มีใครนะ อาจจะมีแบบแค่คนเก่าที่แบบเออเคยจบความสัมพันธ์กันไปแล้ว แล้วก็วนเวียนวนเวียนนะ แล้วก็ยังไงมีอิทธิพลไหมเนี่ย ไม่ได้มีอิทธิพลอะไรมากมายนะเธอ จริงๆนะ มีการติดต่อกันอยู่จริง แต่ว่าติดต่อด้วยกันช่วยเหลือซึ่งกันและกันนะคะ ไม่ต้องกังวลอะไรนะคะ กับคนคนนี้นะ อ่ะ แม่หนูขอเช็คดูอีกทีว่าแบบต้องกังวลไหม ต้องกังวลหรือเปล่า อ่ะ Knight of Pentacles นะคะ The Tower นะจ๊ะ ความสัมพันธ์มันแบบมันจบลงไปแล้วว่าเธอเนาะ ไม่ต้องกังวลหรอก เพราะว่าเขาอาจจะเป็นแค่แบบเพื่อนกันอะไรแบบเนี้ย ไม่ ไม่มีอะไรมากมาย อาจจะมีความรู้สึกผิดแค่นั้นเองนะจ๊ะ ไม่ต้องเครียดเนาะ อ่ะ ใครชอบคำทำนายแม่พิมพ์คำว่าวิทวิท
ช่วงที่ไม่ได้เจอไม่ได้คุยกันนะคะ อยากรู้จังเลยว่าเขาคนนั้นนะคะ คิดถึงคุณบ้างไหมหรือว่า หรือว่าอะไร หรือว่าไม่ได้คิดถึงอะไรเลยนะคะ วันนี้นะคะก็อยู่กับแม่วิทวิทนะคะ เตรียมนอนนะจ๊ะ ช่วงนี้ฝนตกฉันก็แบบฉันง่วงนอนง่าย อ่ะ มาดูกันดีกว่านะคะว่าลัคนาราศีอะไรนะคะ ที่จะตรง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ บ้างนะจ๊ะ ใครที่มีทั้งราศีแล้วก็วันที่นะคะ ถึงจะตรง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ส่วนใครนะคะ มีแค่แบบราศีอย่างเดียวโถตรงไปแค่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วกันนะจ๊ะ ก็ไม่ได้ตรงอะไรมากมายนะคะ สำหรับคนที่ผ่านมาเจอช่องแม่นะคะ ตรงแค่ ยี่สิบ พอนะจ๊ะ คนเกิดเมษสิงห์ธนูค่ะ เกิดวันลงท้ายด้วยเลขสอง เลขสี่ เลขสาม เธอ เลขหนึ่งด้วยนะจ๊ะ เมษสิงห์ธนูกวาดเรียบเธอแล้วไงต่อ คนเกิดลัคนาราศีกุมจ้า และสุดท้ายนะคะ คนเกิดอยู่ในพฤษภกันย์มังกรลงท้ายด้วยเลขเก้าค่ะ หากใช่นะคะ ไปต่อกับแม่วิทวิทได้เลยนะคะ ส่วนใครนะคะ จะดูดวงส่วนตัวกับแม่นะจ๊ะ กดที่หน้าแม่ลิงก์ที่สองใต้โปรไฟล์ที่เป็นรูปตัว เอ็ม เธอ จะสามารถดูดวงกับดิฉันได้นะคะ แบบปกติรอคิวหนึ่งวันแบบด่วนรอหนึ่งชั่วโมงนะคะ ใครอยากจะถามถึงเรื่องไทม์ไลน์ เช่น หนูจะได้งานเมื่อไหร่นะคะ เขาจะกลับมาเมื่อไหร่ มีคำว่าเมื่อไหร่นะคะ จองโหราศาสตร์ค่ะ ส่วนถามเรื่องความรู้สึก เช่นเขารู้สึกไงกับหนู เขาคิดถึงหนูไหม อันนี้เป็นไพ่ยิปซีนะจ๊ะ ก็จองมาให้ถูกต้องนะเธอ เธอจะได้แบบ โอเค ได้คำตอบที่แบบ อ่า โอเค หนูเข้าใจแล้ว เคลียร์แล้วนะจ๊ะ อ่ะ มาดูกันดีกว่านะคะว่า เขาที่ไม่เจอเธอเนี่ย ไม่ได้คุยกับเธอเนี่ย เขามีความรู้สึก คิดถึงคุณบ้างหรือเปล่านะจ๊ะ ได้ใบแรก The Chariot นะคะ Seven of Swords ขึ้นมานะ Why Knight of Cups นะคะ Five of Cups นะคะ ใบสุดท้ายได้ Ten of Pentacles เธอ ฉันอยากจะบอกว่าตัวเขาเองนะคะ มี มีโอกาสสูงที่จะเดินทางมาหาเธอหรือว่ามาแอบส่องแอบมองเธอบ่อยๆ ถ้าสมมุติว่าเขารู้ว่าคุณชอบไปที่ไหนบ่อยๆอ่ะ เขาจะแวะไปหาคุณแบบไม่ทันได้ตั้งตัวค่ะ แต่ถ้าเกิดแบบว่าคุณกับเขาอะ เออ อยู่ค่อนข้างไกลนะคะ ไม่สามารถที่จะแบบ เออ มา มาเจอกันได้อะไรแบบเนี้ย แน่นอนว่าเขาจะส่องเธอจ้ะ การส่องของเขานะคะ หรือการแอบแวบมาเจอเธอเนี่ย มันเลยทำให้ความรู้สึกคิดถึงน้อยลงนะ แต่ถ้าเกิดวันไหนที่เขาแบบไม่ได้เห็นว่าคุณเล่นโซเชียลเลยนะคะ หรือแม้กระทั่งแบบเขาแวะไปหาเธอในที่ที่เธอควรที่จะไปแล้วเขาไม่เจอเธอ มันจะเกิดอะไร เกิดความเศร้าเกิดขึ้นค่ะ มีความรู้สึกกังวลใจด้วยนะว่า เอ๊ะ เธอไปไหนอะไรแบบเนี้ย แต่ตัวเขาเองจะพยายาม keep cool ค่ะ ทำเป็นแบบไม่สนใจเธอจ้า ฉันอยู่ได้โดยไม่มีเธออะไรแบบเนี้ย จริงๆอยู่ไม่ได้นะ ก็พยายามแอบส่องแอบมองเธออยู่ตลอดนะคะ อ่ะ ไหนขอดูซิว่าเจาะลึกความรู้สึกของเขาที่มีต่อคุณบ้างนะคะ ในตอนนี้วินาทีนี้เขารู้สึกอย่างไรกับคุณบ้างนะ ส่วนใครนะคะที่อยากจะอ่านไพ่ให้ได้แบบแม่วิทวิทนะคะ อยากจะเรียนกับแม่นะคะ สามารถที่จะเรียนได้นะ มีแบบสดกับแบบแห้งนะคะ แบบสดจะแถมไพ่ยิปซีไป แถมการตลาดปั้นช่องไปนะคะ แล้วก็แถมโหราศาสตร์ยูเรเนียนเธอ ฉันว่าแบบจากที่ฉันแบบไปดูเองมานะ แบบเออไปไปแบบ ไปยังไง ฉันน่ะไปดูดวงมาใช่ป่ะของยูเรเนียนเว้ยเธอ แล้วมันแม่นมากเธอ ฉันก็เลยไปลงเรียนเว้ย เออ น่าจะ ฉันน่าจะแถมไว้ในคอร์สนี้เลยนะ แบบสดนะคะ แม่จะเปิดให้นะคะ สำหรับยูเรเนียน เพราะว่าปกติจะจองยากหน่อยสำหรับดิฉัน เพราะว่าจะรับแค่หนึ่งคนนะคะ ต่อหนึ่งสัปดาห์เท่านั้นเนาะ ส่วนใครที่แบบแม่หนูไม่เอาของแถมค่ะ หนูอยากเรียนเฉยๆ อยากเรียนเฉยๆ ก็ ก็เอาแบบพิมพ์ไป เอ้ยไม่ใช่แบบพิมพ์สิ เอาแบบแห้งไปนะคะ อยู่ที่สองใบเทาค่ะ มีโปรดาวย้ายสิบหกใบแดงด้วยเธอ กดที่หน้าแม่ลิงก์ที่สองใต้โปรไฟล์ที่เป็นรูปตัว เอ็ม นะจ๊ะ ช่วงนี้ดาวพุธเดินถอยหลังอีกแล้วนะคะ ก็อาจจะทำให้แบบสื่อสารผิดพลาดนิดนึงนะเธอ นะสำหรับทุกคนเลยระวังเรื่องเกี่ยวกับเอกสารด้วยนะคะ Six of Pentacles นะคะ The Magician นะคะ Emperor นะคะอ่า Three of Wands นะคะ แล้วก็ Queen of Swords เธอ ถ้าเธอเป็นผู้หญิงอะ่ะ เขาคิดว่าเธอเป็นคนแซบเป็นคนปากแซบดูแลตัวเองได้เป็นอย่างดีนะจ๊ะ ตัวเขาเองอะมีความรู้สึกว่าน้อยเนื้อต่ำใจนิดนึงนะ เพราะว่าคนที่เข้ามาหาเธอหรือเข้ามาจีบเธอ หรือในตอนนี้เธอมี position ที่แบบดูสูงกว่าเขา เขาไม่รู้ว่าเขาจะเติมเต็มเธอยังไงอะเธอทั้งเก่ง เธอทั้งฉลาดดูแลตัวเองก็เป็น แถมบางครั้งเธออะยังแบบมาดูแลเขานะคะ ดูแลในรูปแบบแมนๆคุยกันด้วยเธออะอย่างเช่นแบบเอ่อตัวเธออาจจะสามารถ guideline เรื่องงานได้นะคะ หรือว่าเรื่องการเรียนกับเขาได้อะไรแบบเนี้ย เขามีความรู้สึกว่าเธอช่างเท่เหลือเกินนะจ๊ะ แล้วก็มีความรู้สึกชอบเธอมากๆด้วย หาทางที่จะเข้าไปจีบอยู่นะ ตัวเขาเองก็เลยพยายามทำแบบเมินๆนิดนึงเพื่อแบบให้ให้เขารู้สึกว่าตัวเขาเองอะดูมีอะไร เขาอยากให้เธอวิ่งตามมากขึ้นนะคะไหนดูความรักที่แท้จริงมี มีให้เธอประมาณกี่เปอร์เซ็นต์เนี่ยเธอ ไหนดูซิ ขอดูหน่อย Chariot Six of Cups นะคะ วาย Page of Cups เธอเขามองเธอว่าแบบ ถ้าเธอทำตัวนุ่มนิ่มอะเธอน่ารักมากเลยนะเพราะหน้าเธอน่ารักเหมือนกระต่ายน้อยอะเธอ แอบชอบแอบมองนะคะ แอบซ่อนความรู้สึกเอาไว้ว่ารู้สึกดีกับเธอมาก ตอนนี้ฉันให้อยู่ที่ประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์แล้วเขาอยากดูแลเธอแต่ดูจะดูแลเธอไม่ได้เพราะเธอแบบ เธอมีอะไรดีกว่าเขาเยอะนะอ่ะใครชอบคำทำนายแม่นะคะ พิมพ์คำว่าวิดวิดนะ